ครับผม วันนี้นานาพัฒน์ Channel สิพามาเที่ยวสะพานบุญอยู่บ้านกุดคองอำเภอดอนจานจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ อันนี้คือสะพานบุญอยู่วัดปู่ใหญ่วัดปู่ใหญ่ศักดิ์สิทธิ์อยู่อำเภอดอนจานนี่ครับ อยู่บ้านกุดคองนี่ เป็นสะพานไม้ที่สวยงามมาก มาขอเลขมาไหว้ปู่ก็เลยมาย่างสะพานครับ นี่คือตอน5 โมงกว่าๆ6 โมงแลง5 โมงแลง6 โมงแลง เดี๋ยวพายางไปเบิ่งครับ ประตูสู่สวรรค์ ก้าวไปเดินเร็วสิครับ รอก่อน อันนี้เขาเรียกสะพานแขวนเหรอครับนี่มันมีนกแขวนบ่ อันนี้คือสะพานแขวนหรือเปล่า ข้างๆนี่ก็เป็นป่าเขากับกำลังงาม นะครับอันนี้เป็นคลองน้ำสะพานขามคลอง เป็นสะพาน ที่ร่วมกันสร้างในบ้านกุดคลองนะครับ ทาสีไม้สวยงามมาก
สวยจังเลย
พบค่ำเหรือพระอาทิตย์เหรอ มีโอกาสก็มาเที่ยวได้แล้วครับเด้อ มาเที่ยวมาศึกษาได้ อยู่ บ้านกุดคองอำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ ตำบลดอนจาน จังหวัดอำเภอ ตำบลดอนจานอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำคลองครับน้ำมันไหลมันท่วม เริ่มสิท่วมน้ำมาหลายๆนี่ ท่วมเขื่อนนี่ท่วมฝายตรงนั้นนะแถวนี้จะเป็นน้ำหมดเลยครับแถวนี้ ตอนนี้ยังบ่มีน้ำเขากำลังงาม ช่วงเขาออกร่วงจะสวยงามมากครับ
มานั่งไหมครับ
สีเหลืองอลามเลยแถวนี้ ตอนนี้เขียวเขียวขจี ตอนนี้ ข้าวยังไม่ออกรวงมันเขียวขจี แต่ถ้าข้าวออกรวงมันจะเหลืองอลาม
ใช่
มันมีมองนั่งเล่น วิวดีครับวิวดี ตรงหน้า
ตรงนี้มันเป็นสีม่วงด้วยที่นั่งอ่ะ
สะพานยาวประมาณ
ที่นั่งมี
กิโลหนึ่ง ย่างได้ก็ได้ประมาณกิโลหนึ่งได้
มันเป็นสีม่วง โอ้ตรงนี้มีบันได นี่ครับตรงนี้มีบันไดด้วย
บันไดลงไปข้างล่างใช่ไหม
นะครับ
นี่ลงไปหาใส่เบ็ดใส่หนูตรงนี้ บันไดเดินลงไป ทุ่งนานี่
โอ้ตรงนั้นมีตะไคร่น้ำเต็มเลย ตรงนั้น
เป็นตะไคร่น้ำตัว
ตรงนั้นไม่คนเต็มเลยอ่ะ
ทาสีสวยงามมาก
ใช่ครับตรงนั้นก็
เขาก็งามเลยนี่
ตรงนั้นน่ะสีสวยมาก
ทุ่งหน้าบรรยากาศดีๆนี่แต่ว่าตะเวนกำลังตกดินนี่ เป็นบรรยากาศขนาดเลยมัน ย่างเล่น
ตะวันตกดินน่ะ
หันมาสิหันมายกมือ บังหน้าทำไม
ตะวันตกดินน่ะ
ตอนตกดิน
มันคนจะน้อย
ตอนไหนคนจะเยอะ
ตอนเช้าคนจะเยอะๆ
ตอนเช้าคนเยอะตอนเย็นอย่างนี้สิมันจะไม่ร้อนคนจะเยอะคนยังไม่มาคนกำลังมาเนี่ย ตอนนี้
เดี๋ยวครับ
ครับ
ตอนนี้มี
อันนี้ยางมาได้ท่านในเครื่องครับนี่ ในเครื่องด้วย ยางมีเรื่อยๆก็
ข้าวใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
เดินไปก็เดินไปนี่มาใส่เบ็ดตรงนี้นี่ใส่เบ็ดหาปลา นี่ทุ่งนา
ใส่เบ็ดแปลว่าอะไรครับ
ตกปลาไงภาษาไทย
นะครับ ใส่เบ็ดแปลว่า ใส่เบ็ด
โอ้ยางไปอีก เป็นครึ่งกิโลแล้วครับคุณไก่ถ้าสิยางหอดว่าหอดแต่ว่าไก่อีหลิคุณ
เป็นแปลว่า ใส่เบ็ดเป็นภาษาอะไร
ใส่เบ็ดเป็นภาษาอีสานแต่ถ้าภาษาไทยก็ตกเบ็ด
ตกปลา
ตกปลาตกเบ็ด โอ้หนึ่งครึ่งไปนี่ครึ่งกิโลแล้วนี่
เย็นไหมครับนี่พัดวีครับ
อันนี้คือครึ่งกิโลแล้วนะครับประมาณนั้น
พัดวีไหมครับพัดวี
ไปเดินนั่นเราจะเดินถึงไหมนั่นเราเดินไม่ถึงหรอกเราเดินอยู่แค่นี้แหละแต่บอกให้รู้ว่ามันเป็นกิโลนั่นแหละทางโน้นก็จะเป็นที่นั่งพักศาลานั่งพักฝั่งโน้น
น่าจะประมาณ 50 เมตรมั้ง
50 เมตรมันโอ้
เราเดินมาไกลแล้วนะครับเดินมาไกลแล้ว
เป็นกิโลเลยแหละเพราะว่าเป็นกิโล
เราเดินมาไกลแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนรภัทร
กดไลค์กด แชร์
FC Channel ครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
อันนี้คือสะพานบุญ
แล้วอย่าลืมไปกด
หลวงปู่ใหญ่บ้านกุดคอง
และอย่าลืมไปกดไลค์ ช่อง9 Melon Farm Channel ด้วยนะครับ
ครับฝากช่องเลยครับ สะพานบุญสะพานที่ร่วมกันสร้างในบ้านกุดคอง สะพานที่สวยงามที่สุดในอำเภอดอนจาน บ้านกุดคองตำบลดอนจานอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมาท่องเที่ยวได้ เราจะเดินไปสุดอยู่เหรอ
ไม่รู้ครับ
โน้นอีกตั้งไกลเนี่ยเอาแค่นี้แหละแค่นี้ก็พอแล้วเราเดินกลับทีนี้ไป
ใกล้จะสุดแล้วครับ ใกล้จะสุดแล้วนะครับ
เราเดินกลับดีกว่าแม่รออยู่ตรงนู้น ไป ฝากช่องอะไรนะ
ช่อง9 Melon Farm Channel ครับ
อ๋อ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับติดตามใช่ไหมกระดิ่ง
ใช่ครับ
ฝากช่องนรภัทรด้วยนะ
ใช่ครับ
นรภัทร FC Channel
กดกระดิ่งจะได้แจ้งเตือน
ทางโน้นคนกำลังมาเดินเยอะแยะเลยครับ
เวลาลงคลิปนะครับ
โน้นทางโน้น ตอนกำลังพบค่ำ ตะเวนที่ตกดินแล้วนี่ นี่สะพานนี่สวยงามมาก ทางนี้จะเป็นบ้านกุดคล้องฟังทางที่ไปนี่ที่ มองเห็นอยู่นี่แต่ว่ากับคือทางที่เป็นวัด ระหว่างวัดกับบ้านเชื่อมติดต่อกันครับ อยู่กลางทุ่งนา ทางนี้จะเป็นวัดปูใหญ่นี่เอาเราเดินกลับไปทางวัดปูใหญ่ที่เรามาจากทางนี้
ใช่แล้วครับ
มองยางไปต่อครับรู้สึกว่ามันสิไกลอยู่ เอาแค่นี้อย่างว่าเที่ยวกลับมาได้แล้วครับเด้อ
ใกล้จะถึงแล้วนะครับมันใกล้จะถึงแล้ว
ครับ เราเดินกลับก่อนทีนี้กลับทางนี้กลับไปทางวัดปู่ใหญ่
ใช่แล้วครับ
หลวงปู่ใหญ่ศักดิ์สิทธิ์มาไหว้ได้
ใช่แล้วครับ
ขอโชคขอลาภขอ มาบนบาน ศาลเจ้ามาขอโชคได้ทุกอย่าง ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
หลวงปู่ใหญ่สิมีงานทุกสงกรานต์ครับสงกรานต์คนสิหลาย สงกรานต์ทุกปี สิมีงานอยู่นี่อยู่วัดหลวงปู่ใหญ่นี่จัดงานฉลองจัดงานบูชาบวงสรวงหลวงปู่ใหญ่
แล้วมือมาใส่ถุงทำไมนะครับ
ทุกปีมีทุกปีแต่ปีบางหันโควิดนี่งด ปีนี้ก็คือสีมีดอกปีต่อๆไปนี่ครับ มาเที่ยวมาเบิ่งได้ มาชมได้ มาขอเลขขอเบอร์ขอหวยได้มีเจ้าแม่ตะเคียนนำเด้ครับอยู่วัดนี่ วัดปู่ใหญ่นี่มีเจ้าแม่ตะเคียนหาเจ้าแม่ตะเคียนพุ่นล่ะ
ให้มันเห็นเก้าด้วยสิ
ให้โชคให้ลาภอยู่เรื่อย
ให้มันเห็นเก้าด้วย
ใครอยากมาขอก็มาขอได้ขอโชคนำปู่ใหญ่หลวงปู่ใหญ่กับเจ้าแม่ตะเคียนห้าแม่นางแม่ตะเคียนครับ วันนี้ก็มาขอโชคละได้เลขอยู่ งานกับขึ้นมากกว่าไกลพุ่น กำลังจะตกดินแล้วพระอาทิตย์ สวยงามมาก งานกำลังจะตกดิน งานไงสะดุดเลย <laughs> ไปงานขึ้นไปเฮ้า แค่นี้ละ มื้อนี้คนบ่ทันได้มา งานคำจังน้อยคนสิหลายคนสิมานั่งเล่นแถวนี้เย็นๆนี่ มาเสริมเย็นเสริมบรรยากาศทงนะ มาท่องเที่ยวนะครับมาเบิ้งได้
มาดูได้
มีโอกาสก็มาเบิ้งมาไหว้พระ
ที่นี่สวยมากเลยนะครับ
ที่อำเภอดอนจานบ้านกุดคองครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์ ตอนนี้ก็มาถ่ายวิดีโอที่
จังหวัดกาฬสินธุ์
มาถ่ายวิดีโอในวัน
ปักหมุดแล้วครับ
ใน
หลวงปู่ใหญ่
2020 วันนี้ก็มาถ่ายในวัน
หลวงปู่ใหญ่บ้านกุดคอง
ใน 2020
ตำบลดอนจานอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์
เพิ่งมาถ่าย
มาเลยครับปักหมุดมาเลย แมป GPS มาเลยครับ
ใช่ครับ หายมาไกล
มางานมาเบิ่งมาชมได้ มาเที่ยวได้มาศึกษาได้
มีโค้กอยู่ในน้ำด้วยครับ นู่น
มีปลาตัวใหญ่เยอะนะ
ตรงนั้นน่ะมีโค้ก ตรงนั้นน่ะมีขวดโค้กด้วย
คนทิ้งลงไปไงอันตรายนะอย่างนั้น เป็นแก้วหรือเปล่าโอ้ขวดอย่างนั้นไม่เป็นไรแต่มันก็ไม่ดูสวยงามนะ
ถ้าทิ้งลงไปนี่ไม่ได้เลยนะ
ไม่ถ่ายเอา
ก็ขอ
เดินก่อนหรือเปล่าเดินก่อนหรือเปล่า
เดิน
ไปเดินก่อน เดินก่อนจะได้ถ่ายด้วย เดินเร็วๆสิ กลับแล้วมันมืดแล้วนะ
มืดแล้วใช่ไหมครับ
มันใกล้จะมืดแล้วถ้าอยู่นานๆก็จะมืดไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ประมาณ18
แล้วดูตรงนั้นครับ ไม้สีทองครับ
นาฬิกา
ตรงนั้นก็ไม้สีทองครับ
18 นาฬิกา6 โมงแลงครับ มาตอนนี้ก็ เย็นดีบ่ฮ้อนแต่มาตอนเว้นก็ มันก็สีแดดจังหน่อย ทั้งคุณก็เป็นอีเกิงทั้งทึ่ง
ไม้สีทองสวยมากเลย
สวยงามมาก จะเป็นเดือนไงมาตอนขึ้นก็สุดยอดครับ
นี่ครับไม้สีทอง
มาตอนขึ้นก็จังน้อยเพิ่นก็สิติดไฟแสงสีนี่แหละน้ำสะพานนี่สุดเลย อนาคตข้างหน้าครับ มาท่องเที่ยวย่ำขึ้นได้
ตรงนี้ก็จะมีสีที่มันสวยงามมากเลยนะครับ นี่เป็นสีสวยมากเลย
อันนี้เปลี่ยนสี